สุดยอดสเต็ปน้องมะลิจิ๋วแต่แจ๋ว แดนซ์กับรุ่นพี่ฝีมือสุดยอด ถือเป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นพ่อปอ ทฤษฎีจริงๆ สำหรับน้องมะลิ พาขวัญ สหวงษ์ที่ล่าสุดฉายแววทั้งนักแสดงและนักเต้นเท้าไฟ ล่าสุดแม่โบว์โพสต์ลงอินสตาแกรมเป็นคลิปเต้นของน้องมะลิกับรุ่นพี่อีกหลายคน เรียกว่าเห็นสเต็ปการเต้นของน้องแล้วทำเอาแฟนๆของน้องมะลิถึงกับตะลึงและทึ่งไปกับความสามารถทางด้านการเต้นแบบสุดของเด็กน้อยวัยแปดขวบ ซึ่งคลิปนี้จะได้เห็นถึงสกิลการเต้นของน้องมะลิว่าเก่งสุดๆ และได้เห็นถึงความพยายามในการเต้นของสาวน้อยที่แม้จะเหนื่อยแต่ก็สู้ขาดใจเพื่อจะได้เต้นให้ทันรุ่นพี่นั่นเอง หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป งานนี้แฟนๆของน้องมะลิเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวน้อยอย่างมากมาย